ปวดหัวมาก เดือนสิงหาทีไรนะนะจะเครียด เพราะว่าในเดือนสิงหาเนี่ยคนในบ้านนั้นมีคนเกิดถึงสามคน ทั้งหมามาสุ น้องแนน น้องโก้ คือเกิดติดติดกันน่ะ แต่งานวันเกิดอ่ะก็ต้องมีของขวัญวันเกิด ก่อนที่เราจะไปกินข้าวเย็นรวมครอบครัวกันนะคะนัทก็แวะมาหาซื้อของขวัญ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะซื้ออะไรดีแล้วก็ กระเป๋าเนี่ยจากตุงๆเงี้ยมันจะ หดขนาดไหน ไปหาของขวัญให้แนนโก้แล้วก็มาม่ากัน เรากลับมาที่บาลองกับ เอส เอ สุดหล่อของเราอีกแล้วนะคะ อันนี้ผู้ชายใส่ได้ไหมอ่ะ
ใส่ได้ยูนิเซ็กซ์ครับ
เฮ้ยอันนี้ก็น่ารักนะ เรียนนี้ให้น้องโก้ดูเป็นเกย์หล่อขึ้นมาเลย เกย์แมนแมนน้องหนูเป็นเก้งอะคิดว่าอันนี้ใส่ได้ไหม
ครับ ใส่ได้ครับ
แต่ปกติน้องหนูแต่งหญิงบางเวลาด้วยนะ
ใส่ยิงเหรอ
เอส เอ เครียด อันนี้เท่าไหร่คะ
อยู่ที่สี่หมื่น
อ๋อ
ถ้ารุ่นนี้อยู่ที่สองหมื่นสี่
งั้นลองรุ่นนี้เลยก็ได้ค่ะ <laughs> เขาบอกอันนี้สี่หมื่นบอกอันนี้สองหมื่นอ๋องั้นเปลี่ยนรุ่นลองเลย อันนี้เขาจะมีเป็นไซส์ S M L นะคะ บอกว่าเจอรุ่นหนึ่งหายากมาก
แนะนำให้ใส่เองครับ
คือหายากจนเก็บไว้เองดีกว่าไม่ต้องซื้อเป็นของขวัญ อุ้ยสวยมาก อันนี้แบบชัดมากว่าแบบ Balenciaga ทุกคน แต่ความเครียดตอนนี้คือ ไม่รู้เลยว่าของขวัญที่เราเลือกอ่ะ น้องจะชอบกันไหม นี่แหละ อุ้ยกล่องจึ้งมากน่ารับเนี่ยแหละค่ะอันหนึ่งครับ ฝากห่อเป็นแบบของขวัญนะ ครับ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย หล่อตลอดเลยอ่ะ ตาดา ได้ของน้องโก้มาแล้วนะคะ ก็เหลือของน้องแนน คือทำไมมันต้องมาเกิดใกล้ๆกัน มันรู้สึกอะไรว่าแบบ เงินมันหายอ่ะ มันหายต่อเนื่องอ่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในช็อป Valentino นะคะ เพื่อจะได้ของอะไรให้น้องแนน หรือจะเป็นผ้าใบ ช็อต feel แนนไปเลย อุ้ยอันเนี้ยโลโก้ใหม่ คอลเลคชันใหม่น่ารักมาก หรือจะเป็นเครื่องประดับเพราะนั้นรู้สึกว่าเออมันก็ดูแบบมี value เราเครื่องประดับสวยมาก คอลเลคชันใหม่ของ Valentino เธอ สวยมากเหมาะกับนัทมาก <laughs> แต่ตอนนี้กำลังหาของขวัญให้แนนนะ ซึ่งนัทรู้สึกว่าอันเนี้ยก็เหมาะกับแนน แล้วดูพี่น้ำถ้ามาซื้อ Valentino ต้องแวะมาหาพี่น้ำนะคะ ที่ เอ็มควอเทียค่ะ หนูรู้แล้ววันนี้หนูซื้อต่างหูใช่ปะให้ตัวเองแล้วก็เอาแก้วให้แนนเฉยๆ <laughs> แต่ตอนเนี้ยนายกำลังสนใจชิ้นนี้ เป็นสร้อยมุกนะคะของ Valentino อันนี้เป็นคอลเลคชันใหม่เหรอคะ
ใหม่ล่าสุดค่ะคุณนัท
สวยมากก็คือนะเครียดมากนะไม่รู้ว่าแนนจะชอบอันไหนกันแน่ระหว่างสร้อยจะเป็นต่างหูหวานๆหรือต่างหูแบบปังๆ วิจึ้งใจมาก หรือจะขอเช็คราคาก่อนนะคะ อ๋อ ไม่เป็นไร เอาเก็บไปเหมือนเดิม จบ ต้องปรึกษา เอส เอ ละพี่นามว่าต่างหูหรือสร้อยดีให้น้องแนน
คือต่างหูเป็นคู่แนนที่เชียร์ถ้าให้คุณแนนนะคะแต่ถ้าคุณนัทอะเป็นคู่ที่ใส่อยู่
คือตอนเนี้ย หนูมาซื้อของขวัญให้น้องพี่น้ำก็คือแบบจะให้ซื้อให้ได้แต่สวยหมดเลยทุกอันทุกคนค่ะเนี่ยเป็น accessory ของ Valentino เนี่ย ขอบคุณนะคะ ได้ของน้องแนนเรียบร้อยตาดาแล้วตอนนี้นะก็ได้ของขวัญให้กับน้องแนนแล้วก็น้องโก้แล้วนะคะ แต่ส่วนของหม่ามาสุนะคะนัทว่าหม่ามาน่าจะไม่ได้อยากได้ของแบรนด์เนมแต่เดี๋ยวไปลุ้นพร้อมกันที่งานกินเลี้ยงว่านัทเอาของขวัญอะไรให้หม่ามาสุค่ะ ทาดา ตอนนี้ถึงร้านอาหารที่นัดกันไว้แล้วนะคะ แล้วดูลุคดิฉันวันนี้ เออ เคยปัวสับเอาขอเมานิดนึง กระเป๋านี้ที่พี่มิกซื้อให้เอามาใช้แล้วนะ ระวังหูให้ดีนะคะ เพราะว่าคนในบ้านนั้นเยอะมาก feel ว่าคนจีนมันจะชงเชงวุ่นวายนิดนึงไปหากดไลค์กดแชร์ แล้วตื่นเต้นว่ายายแนนยายโก้เห็นของขวัญแล้วจะแบบกรีดกราดยังไงทาดา แล้วดู คือครอบครัวใหญ่เกิน เอ้ยเดี๋ยวนะอันนี้หนูเป็นใครนะลูก
แต่งตัว หนูเป็นมิสแกรนด์สองพันยี่สิบสี่
อุ้ยน้องหลินนะคะ เดี๋ยวฝากด้วยนางจะลงมิสแกรนด์ปีนี้จังหวัดอะไรนะ
ยังไม่บอกยังไม่บอกยังไม่บอก
แต่จะลงแต่จะลงประกวดโอเคเจ้าของวันเกิดนะคะ
แต่จะลง
มีถึงสามคนน้องแน
สวัสดีค่ะ
น ปีนี้อายุ
สามสิบแล้วค่ะ
แต่เอาจริงๆไม่อยากเชื่อว่าน้องจะอายุสามสิบเพราะรู้สึกแบบ
เอ้ย อะไรอ่ะ
ฮะ ต้อนรับสามสิบหรอ
สามสิบ สามสิบเลย
คือแค่รู้สึกว่าสามสิบจริงเหรอ
เออ
เหมือนวันก่อนก็ยังแบบนั่งแคะขี้มูกฉันยังต้องตีมือว่าอย่ากินขี้มูกอย่ากินขี้มูก
จริง ฉันก็ไม่อยากเชื่อว่าตอนนี้ฉันสามสิบแล้วขนลุกอะ
แต่ว่าเราเป็นพี่น้องที่น่าสวยอะคือสามสิบก็ยังสวย
หน้าสวยหน้าเด็ก
เออ น้องโก้นะคะ
นี่ค่ะ
รู้สึกไงบ้างที่อายุสามสิบ
ฉันจะฟ้องแม่ว่าแกเป็นตุ๊ดอยู่
ตอนเด็กๆยายโก้คือชอบฟ้องแม่มากว่า
ยานะเป็นตุ๊ด
อืมเฮียนะเป็นตัวเฮียนะเป็นตัวโตมาปุ๊บ
ฟ้องทุกวัน เป็นด้วย
เป็นครั้งแรกเลยที่น้องโก้คบผู้ชายได้นานมากเพราะปกติทุกๆเทศกาลมาวันเกิดนัดเอาเปลี่ยนผู้ชายแล้ว
ผู้ชายหน้าเดิม เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นคนหนึ่ง
แต่อันเนี้ยอยู่มากี่ปีแล้วนะคะ ลูกต๊อก
อ่ากำลังจะสองปี
เฮ้ยใกล้ expire ละ ความแซ่บของโก้กับต้มยำชามนี้อันไหนแซ่บกว่ากัน
ต้มยำครับ
และอีกหนึ่งนะคะมานี่ค่ะนี่นี่เขาอยู่ไหนโอ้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 น้องเอิญเกิดวันนี้เท่าไหร่
สิบหก
อ้าว ตาย
เพิ่มเติมเพิ่มเติม
คือ คือต้นคลิปพูดไปว่าเดือนสิงหาเนี่ยจะเสียเงินเยอะมากเพราะคนที่บ้านเกิดสามคนอ๋อสรุป
สี่คน
แสดงว่าวันนี้โกนัทต้องเสียเงินเพิ่มอีกแล้วเหรอคะ โอเคอายุเท่าไหร่คะปีนี้
สิบหกขวบ
อุ้ยฉันจะไม่แก่ได้ยังไงในเมื่อหลานอายุสิบหกคือหลานมสี่อ่ะนึกออกปะน้องเอิญรู้ไหมสมัยมสี่นะโกนัทกินผู้ชายทั้งโรงเรียนแล้วนะน้องเอิญทำได้เท่าไหร่แล้ว
หญิงล้วน หญิงล้วน หญิง
ถามพ่อกับแม่เขาก่อนจะไม่รู้เขากินอะไรอ่ะ
เราเป็นครอบครัวแบบเปิดกว้าง sex education คือดูนะว่ากูแต่งตัวกูคุยกับหลานยังไงนึกออกปะคุณมาม
ค่ะ
รู้สึกไงบ้างปีนี้อายุสามสิบคะ
ปีนี้สามหก
อ่ะอ่ะดีๆปีนี้มาอายุเท่าไหร่ฮะ
สิบสาม
หกสิบสามนะคะ กับแม่สุนะคะ เป็นคุณป้าแล้วแหละแต่ว่าเลี้ยงนะมาตั้งแต่เด็กจนนั้นก็เรียกว่าแบบแม่ไปแล้วนะคะแล้ววันนี้ป้าหายไปไหน
ป้าไม่สบายก็เลยไม่อยากมา
อ้าวเหรอ อ๋อ
ป้าป่วย
เลยขาดความแบบหัวเราะเพราะปกติป้าจะแบบจอยฉ่ำรู้สึกไงบ้างฮะ
ดีเนาะ ดีใจที่ลูกๆโตแล้วก็ลูกๆดีทุกคน โดยเฉพาะไอ้นัทดีมากจนน่าภูมิใจ
เออ ค่ะ อ๋อ
นี้ต้องฉลอง
มากินเหล้าเหรอ
เหล้า
อุ้ย น้ำมะตูม เขาไม่มีเหล้า
เหมือนเหล้าเหมือนเหล้า
อ๋อเหมือนเหล้า
อ่า ทาดา
เค้กคือ
อุ้ยเค้กก้อนที่หนึ่ง
เลิศ
และเค้กก้อนที่สองค่ะ
อุ้ยอันนี้สวยมาก
เค้กก้อนที่สามค่ะ
น่ากินมาก
อาม่ามาอวยพรเร็วมา Happy Birthday Happy Birthday to you สุขสันต์วันเกิดค่ะทั้งแม่สุนะคะ น้องลูกโก้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
น้องลูกแนนแล้วก็หลานเอิญด้วย Happy birthday to you
อ่าขอให้มีความสุขนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยลูกหลานร่ำรวยร่ำรวยนะ
ใช่จ้ะ
คิดอะไรสมหวัง
ขอบคุณค่ะ
จ้า
อาโก้ก็เหมือนกันนะ
อาโก้อาโก้
ขอขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะคิดอะไรให้สมหวังทุกอย่าง
เออ จ้า จ้าได้จ้ามาขอบคุณค่ะ
จ้า ขอให้เรียนเก่งๆนะ เรียนเรียนเก่งๆสอบได้ดีๆนะขอให้แนนสวยวันสวยคืนขอมีความสุขขอให้รวยรวยรวยปีนี้รวยเป็นพันพันล้าน
ได้ค่ะ ขออีกหนึ่งข้ออาม่าขอให้มีผัวสักทีแล้วพูดเร็ว
อะไรนะ
ขอให้แนนมีผัวสักที อ้าว ไม่ให้มีเหรอ
มี มีอยู่แล้ว
มีอีกเออ
สวยอย่างนี้ไม่มีได้ยังไง
เออ
ขอให้ลูกเฮงๆรวยๆนะแต่การงานคิดอะไรก็สมหวัง
มาจ้า เย
ให้ได้สิบล้านพันล้านก็ว่าไป
้
อ่า ให้สมหวังให้ปีนี้แต่งงานได้แล้วนะลูก
โอ้ยให้มีผัวก่อนเนาะ
อ่ามาแล้วปีนี้มาแล้ว
อ่ะ
อ่า ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะพี่
โอ้จ้า
อ่า
thank you
เฮงๆให้ถูกหวยทุกงวดนะ
เออ
อ่า
เลิศเลิศเลิศ
อันนี้ขอให้หนูนะเรียนหนังสือเก่งๆนะ ให้เข้ามหาลัยตามที่ต้องการนะลูกนะ
เออใช่มามา
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะ
ค่ะ
ให้การงานการเงินไหลมาเท มา
จ้า
อยากมีผัวอีกสักคนไหมล่ะลูก
เอาอีกแค่สามคนนะมา
อ่ะเองเลย
จ้า
ก็ขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็
ค่ะ
มีแฟนเยอะๆพูดไป
มีเราคนเดียวพอแล้ว แล้วก็
น่ารักอ่ะ
ไม่ต้องทำหน้าเพิ่มแล้วนะ
แกชอบสร้าง moment
พวกมึงจำปีนี้ไว้ดีๆนะแต่ปีหน้าเธอเป็นคน
งานมาเกิดก็ต้องมีของขวัญคิดว่าไหนของใคร
วาเลนติโนของยายแนน
เพราะว่า
ไม่รู้อ่ะ
เออของแกต้องเป็นวาเลนติโนใช่
เธอดา
ไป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 
อาม่าเดินตัดกล้องอ่ะตอนให้ของขวัญพอดีเลย ทาดา
แกะเลย
คือเลือกนานมากแล้วก็แอบเครียดเพราะปกติทุกปีอ่ะเวลาซื้อของขวัญน่าจะถามน้องเลยว่าอยากได้อะไรแต่รู้สึกว่าปีนี้อยากมีความเซอร์ไพรส์นิดนึง อ้าวอีนี่
มามาเรามาบังกล้อง
เซอร์ไพรส์จริงไม่
อีนี่
ไม่คิดว่าจะซื้อสร้อยให้ โอ้โห
อีนี่
ตื่นเต้นมากเพชรหลอม ว้าว
อันนี้คอลเลกชันใหม่นะคะแล้วในช็อปไทยคือมีแค่สองเส้นนะคะเจ๊ ก็ไม่ต้องเอา ชอบไหม
ชอบ
โอเคจบ เป็นบทเลยว่าอย่าเซอร์ไพรส์ ดีลุ้นเลยว่ายาโก้จะชอบไหมต่อของน้องโก้ก็แอบยากเพราะว่านะเป็นคนที่ไม่แน่ใจว่าเก้งเนี่ยเขาจะใส่อ c เซสซอรี่อะไร
อันนี้ฉันชอบจริง
อ่ะอันนี้เขาสีหน้าถูกต้อง
อันนี้ฉันชอบ
เส้นนี้เป็นหายากมาก เอส เอ บอกว่าปกติมันจะเป็นโลโก้ย่อบอกว่าเจอรุ่นหนึ่งหายากมาก
แนะนำให้ใส่เองครับ
คือหายากจนเก็บไว้เองดีกว่าไม่ต้องซื้อเป็นของขวัญแต่ว่าอันนี้ก็คือหายากมาก
ชื่อเต็มเลย
ใช่แบบ Balenciaga เราก็จะเป็นเพชรเราก็จะเป็น mirror แบบว่าอีด้านเป็นเพชรนะนี่
อุ้ย
ตอนแรก
คือจะใส่เป็นเหล็กก็ได้เป็นเพชรก็ได้
เลิศขอบคุณค่ะ
ค่ะเนี่ยอ่ะแล้วหลานเออหลานเอออยากได้อะไรคะ
ยังคิดไม่ออก
อ้าวมาค่ะอยากได้ของขวัญเป็นอะไรคะ
ขอเป็นเงินสดนะ
ขอเป็นเงินสดไปเลย
อารามาต้องเงินมาทำอะไรคะ
เป็นเพราะว่าม้าจะเก็บไว้เป็นค่ายาพ่อด้วย เพราะว่าพ่อยังต้องรักษาอยู่แล้วว่าแต่ละเดือนแต่ละเดือนอะบางทีจะเอาจากลูกหมดไม่ได้แม่จะขอสองแสน
คือต้องเล่าก่อนว่าตอนนี้ปาน่าป่วย
ใช่
แล้ว
ก็ยังต้องรักษาอยู่ แต่ตอนนี้ไม่ใช่ว่าป่วยต้องแบบว่าอยู่โรงพยาบาลเลย แต่ว่าระยะเวลาที่ต้องรักษาคือตลอด แล้วว่าเงินก้อนนี้แม่ก็สะสมไว้เวลาสองเอ่อเดือนต่อเดือนอ่ะแม่ต้องจ่ายอยู่แล้วโรงพยาบาล แต่ถ้าได้อันนี้มาแม่ก็เบา แม่ก็เลยแบบไม่อยากได้พวกนี้หรอกเพราะพวกนี้มาไปแลกเป็นยาไม่ได้ ได้แต่เก็บไว้มันไม่มีประโยชน์กับม้า แต่เงินที่ได้มามีประโยชน์กับอีกคนหนึ่งซึ่งป่วยม้าก็แบบเกรงใจเหมือนกันแต่ว่าเงินอันเนี้ยม้าก็คิดว่ามันเหมือนนัดอะทำบุญกับคนอื่นอะไรมากมายใช่ปะแต่อันเนี้ยให้ม้าเนี่ยม้าทำบุญแบบคนในบ้านที่ป่วย
ค่ะ
เออยังไงเราก็ต้องรักษาเขาอยู่แล้ว
ได้ยังไงก็ต้องให้คือป้าที่พูดน่ะถึงแม้จะไม่ใช่พ่อนะแท้ๆแต่ว่าก็เป็นคุณลุงที่เลี้ยงนั้นมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันก็เหมือนเป็นคุณพ่อนั้นเหมือนกันคือต้องบอกว่าสองแสนเยอะไหมเยอะ
เยอะเยอะมาก
มาขอเป็นของขวัญจะยังไงก็ให้นะ ค่ะ ขอให้ม้าสุขภาพแข็งแรง
ใช่ค่ะ
เพราะว่าจากค่ายาปลาก็ไม่ไหวแล้วถ้าม้าป่วยอีก ไม่ไหว
ไม่กล้าป่วย
และนี่คือเหตุผลที่ดิฉันต้องทำงานเยอะทุกวันนะคะเพราะว่าคนในบ้านเยอะวันเกิดทีก็คือต้องแจกฉ่ำแจกจุกแต่ว่าเห็นรอยยิ้มก็ happy ถึงแม้ว่าบางคนจะยิ้มแปลกๆก็ตามหลังจากได้ของขวัญ
ได้ใส่เลยยิ้มไงตอนแรกมองในกล่อง
สวยนะ
ไม่ใช่คือต้องมองอย่างงี้ก่อนว่าพอมองในกล่องอะแล้วมันก็งงๆหน่อยแต่พอใส่มาเอาสวย
แกแล้วนี้เป็นคอลเลกชันใหม่คนก็ยังไม่ค่อยใส่สวยมาก
สวย
โก้เหมือนเกแก่
ก็ใส่ฝั่งเพชรละ
เกแก่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่ะหมุน
ก็ใส่ฝั่งเพชรก็เหมือนเกแก่ใส่ฝั่งเหล็กก็เหมือนเมียเกแก่
ยีวีมึงอะเกแก่ที่เลี้ยงเด็ก
อ่ะเอาเป็นว่า happy birthday ทุกคนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ปังๆค่ะก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับปาร์ตี้วันเกิดคนในบ้านนะพอเดือนสิงหาที่ไรคือเครียดเพราะคนในบ้านเกิดเยอะมากแต่ก็จะเป็นเดือนที่มีรอยยิ้มมีความสุขเห็นน้องๆโตขึ้นทุกปีดูแลตัวเองได้เป็นฝั่งเป็นฝาก็ happy เห็นคุณแม่ที่อายุมากขึ้นแต่ยังสุขภาพแข็งแรงก็อยู่อวยพรลูกทุกปีทุกปีก็มีความสุขเหมือนกันนะฮะแล้วตัวเองถึงแม้ต้องบอกว่าบ่นๆไปว่าอุ้ยต้องจ่ายเยอะจ่ายเยอะคือบ่นจริงนะแต่ก็ happy จริงๆที่ได้เป็นพี่ที่น้องพึ่งพาได้ได้เป็นลูกที่แม่พึ่งพาได้เราก็รู้สึกว่ามันก็ยังดีที่มีคนในบ้านพึ่งพาได้ดีกว่า
ไม่มีเลย
ในบ้านไม่มีใครพึ่งพาได้อย่างเงี้ยมันจะเครียดกว่าเดิมลาไปแล้วนะคะทุกคนขอไปทานเค้กกับที่บ้านก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
ตามคำขอขอให้มาจะได้ไม่เครียดนะฮะแล้วก็ให้ป๊าสุขภาพแข็งแรงไวๆนะฮะ
หายแน่
โอเค
ขอบใจนัทมากๆเลยนะเรื่องนี้บางทีป้าก็คิดมากนะเครียดว่าเออตัวเองเป็นภาระให้กับลูกๆทุกคนอย่างนัทอย่างแนนอย่างเจ๊นัทอย่างเจ้าโก้ทุกคนมันก็โอ้ต้องมาเดือดร้อนเพราะป้าทั้งนั้นเลยมันไม่ใช่ถูกๆที่รักษามาเนี่ยสำหรับรอบนี้เพราะว่า แม่เขาก็ดูแลป้าเหมือนกับพวกเรานั่นแหละที่ช่วยกันดูแลอายุก็มากแล้วก็ถ้าไม่ได้อาศัยพวกเรานี่ผมสายตอนนี้ป้าป้าไปแล้วอยู่มาได้ถึงตอนนี้นี่ก็คือเครดิตของพวกเราทั้งนั้นแหละป้าก็หวังว่าการลงทุนที่พวกเราช่วยกันลงทุนมาในตัวป้าเนี่ยนะป้าต้องใช้มันให้คุ้ม อย่างน้อยๆให้ได้สักสิบปีก็ยังโอเคนะแต่ไม่รู้จะถือเปล่านะอันนี้ไม่รู้นะเพราะว่าไอ้โรคบ้านี่มันก็ไม่เข้าใครออกใครถึงแม้ตอนนี้มันจะดีขึ้นมากแต่ก็ยังต้องติดตามทุกสามเดือนเพราะไอ้เรื่องนี้มันวางใจมันไม่ได้ ยังไงก็เรียกว่าขอบใจจริงๆที่นัทมีใจให้ป้าขนาดนี้เนี่ยเพราะว่าแม่สุพูดตรงๆนะเขาก็เอามา
อืม
support ป้าในเรื่องค่ารักษานี่อีกเหมือนกันนั่นแหละนะเป็นส่วนหนึ่งในการรักษานั่นแหละขอบคุณพวกเราทุกคนเลยที่อยู่ข้างๆตัวป้านี่แหละ
อืม